ครับก็กับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้พามาดูนะครับ ตอ ไม้กันเกานะครับนี่ เจ้าของเขาตกแต่งเรียบร้อยนะครับ แต่ที่นี่นำมาตากแดดตากฝนขัดกระพี้ออกแล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ มีหลายตอนะครับนี่ ใหญ่ๆนี่ กันเกานะครับ กันเกาล้วนๆ นี่ เหลือแต่แก่นแล้วนะครับนี่ ใหญ่ๆใครสนใจนะครับ ทักมาเลยนะครับผม นี่ สวยๆงามๆนะครับ สายตอไม้ สนใจก็ทักมาเลยนะครับ มาคุยกันได้นะครับผมมาดูของจริงได้ สวยงามเลยทีเดียว โอเคนะครับผม สวัสดีครับที่นี่กบินบุรีปราจีนบุรีครับผม